ความมีน้ำใจ ลูกรัก เคยบอกลูกมาบ้างแล้วว่า คนเราเมื่อจะไปอยู่ที่ไหนอยู่กับใครก็ตาม ขอให้เป็นคนมีน้ำใจเข้าไว้ ขาดอะไรก็ขาดได้ไม่มีใครตำหนิแต่อย่าขาดน้ำใจเป็นใช้ได้ อย่าเป็นคนแล้งน้ำใจ อย่าใจแคบคิดเอาแต่ได้ ไม่คำนึงถึงอกใคร ช่วยเหลือใครก็ไม่ได้ คนเราหากเป็นคนแล้งน้ำใจแล้วก็ไม่มีใครอยากจะมาอยู่หรือคบหาสมาคมแบบจริงใจด้วย ที่เขาทนอยู่ได้ก็เพราะไม่มีทางไปเท่านั้น เหมือนแผ่นดินที่แล้งน้ำ ผู้คนสัตว์พืชและต้นไม้ก็ไม่อยากอยู่ไม่อยากเกิดในบริเวณนั้น แต่จะหลบไปอยู่อาศัยกันแบบแผ่นดินที่มีน้ำ สมบูรณ์ส่วนคนที่มีน้ำใจ จะมีผู้คนมาพึ่งพาอาศัยอยู่ อยู่แล้วก็ไม่อยากจาก แม้ว่าบางครั้งจะอยู่อย่างคับแคบก็ตาม ลูกรู้อย่างนี้แล้วควรพยายามทำตัวให้เป็นคนมีน้ำใจเข้าไว้ ยิ่งคนใกล้ชิด คนที่เราต้องพึ่งพาอาศัยช่วยทำการงาน เช่นเป็นลูกจ้างหรือลูกน้องยิ่งต้องมีน้ำใจต่อเขาให้มาก หากเขาลำบากเดือดร้อนอะไรก็ช่วยเหลือกันไปเท่าที่ช่วยได้ ใครทำดีทำประโยชน์ให้เรา ก็อย่าลืมบุญคุณของเขาทดแทนบุญคุณเขาให้รางวัลให้กำลังใจ อย่างน้อยก็พูดชมเชยให้เขาเข้าใจได้ชื่นใจสักนิดก็ยังดี การเอื้อเฟื้อเขาด้วยน้ำใจนี่แหละลูกจะเป็นมนต์วิเศษ ที่ดึงดูดให้เขาติดใจรักใคร่เรา อ่อนน้อมต่อเรา ความมีน้ำใจเป็นสิ่งวิเศษนักลูกเอ้ย คนเรา แม้รูปร่างจะไม่หล่อไม่สวยก็มีเสน่ห์ได้ ด้วยความมีน้ำใจ ตรงกันข้าม แม้จะหล่อหรือสวยอย่างไร หากแล้งน้ำใจเสียแล้วก็ทำให้หมดเสน่ห์ลงไปมากทีเดียว คนโบราณท่านจึงบอกว่า มีน้ำใจเป็นเสน่ห์ แล้งน้ำใจเป็นเสนียด